ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็คงปรารภ ถึงภัยซึ่งสืบเนื่องมาจากพระดำรัสของพระโพธิสัตว์ ในประโยคที่สี่ที่ท่านบอกว่า มหาสมุทรคือ สังสารวัฏนี้มีภัยมากเหลือเกิน แล้วก็ได้จำแนกภัยมาหลายชุดแล้วนะฮะ ก็มีอยู่สี่ชุดด้วยกัน ชุดแรกก็คือภัย ชาติภัยชราภัยมรณะภัย ชุดที่สองก็เหมือนเดิมซ้ำกันแต่ว่ามันไปเพิ่มพยาธิภัยคือภัยคือโรคขึ้นมา ชุดที่สาม เป็นอัคคีภัยอุทกภัยราชภัยแล้วก็โจรภัย ชุดที่สี่ ก็ที่จริงก็เป็นเหตุให้เกิด โอตตัปปะนะ แต่ว่าทรงเรียกว่าภัยในที่นี้ก็เรียกว่าภัย คือภัยที่เกิดขึ้นจากการทำไปแล้วพูดไปแล้วหรือแม้แต่คิดไปแล้วเนี่ยตนเองก็ติเตียนตัวเองได้ เรียกว่าอัตวาทุ วาทภัย บางครั้งก็ทำไปแล้วพูดไปแล้วคิดไปแล้วเนี่ยท่านผู้รู้ใคร่ครวญแล้วท่านติเตียน เรียกว่า ปรานุวาทภัย บางครั้งก็เป็นเหตุและต้องถูกจับกุมคุมขังลงโทษติดคุกติดตารางไอ้ตรงนี้เรียกว่าทัณฑภัย แต่ก็ด้วยผลของการทำความชั่วทุจริตนั่นเอง เมื่อตายไปแล้วก็จะบังเกิดในทุกขติ แต่เวลาทรงแสดงเนี่ยทรงแสดงทุกขติวินิบาตนรกอสุรกายคืออย่างใดอย่างหนึ่งเพราะอบายเนี่ยมันมีอยู่สี่ คือกำหนดลงตัวไม่ได้หรอก เพราะอะไรเพราะว่าเงื่อนไขของสภาพจิตเงื่อนไขของกรรมมันเป็นกระบวนอย่างหนึ่งอีกต่างหาก นอกจากว่าว่าเป็นรายๆไป แต่ว่าตราบใดที่คนเรายังไม่ถึงกระแสของอะไรล่ะ ไม่อยู่ระดับของฌานกับของอริยมรรคแล้วเนี่ยสังสารวัฏมีความเสี่ยงสูง คนเราอาจจะทำความดีมาเยอะเหลือเกิน แต่ว่าก่อนจะตายจิตขุ่น จิตเศร้าหมองก็ไปตกนรกได้ แต่การตกนรกนั้นไม่ได้ตกด้วยความดีเป็นการตกด้วยความชั่วซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตก่อนที่จะดับ ดังนั้นในแนวการเกิดในอบายเนี่ยกล่าวโดยสรุป พระเจ้าทรงแสดงไว้ โดยสรุปในมหากรรมวิภังคสูตร เป็นการแสดงสี่ข้อ ว่าคือคนสมมุติว่าเนี่ยประพฤติผิดในกุศลกรรมบททั้ง10ประการเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยตายไปแล้วไปเกิดในนรกก็ได้ แต่การเกิดในนรกนั้นไม่แน่ว่ากรรมอะไร มันอาจจะเป็นอดีตกรรม ที่ไกลโพ้นก็ได้ อาจจะเป็นอดีตกรรมใกล้ๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นจิตที่เศร้าหมองซึ่งเกิดขึ้นก่อนดับจิตก็ได้แต่แน่นอนว่าไปเกิดด้วยผลของอกุศลกรรม แต่อกุศลกรรมไหนเป็นรายละเอียดเลย ทีนี้คนที่ประพฤติปฏิบัติไปตามอกุศลนั่นเอง ตายไปแล้วไปบังเกิดในสุคติก็มี ทีนี้การไปบังเกิดในสุคติมันก็คือขัดแย้งกับสภาพชีวิตในปัจจุบันของเขาที่เขาทำความชั่วก็ทรงให้เหตุผลว่า เขาอาจจะเกิดด้วยกุศลกรรมในอดีตที่ตามมาให้ผล พวกนี้ก็มาทำหน้าที่สำนวนบาลีท่านเรียกว่าชนกกรรมคือนำไปเกิด หรือไม่อย่างนั้นก็ จิตก็เกิดผ่องแผ้วไปรำลึกถึงความดีอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง และจิตผ่องแผ้วก่อนดับ ก็บังเกิดในสุคติได้ แต่ว่าการในบังเกิดในสุคตินั้นไม่ใช่เพราะกรรมชั่วในปัจจุบันหรือกรรมชั่วในอดีต แต่เป็นเรื่องของกรรมดี ในอดีตกับกรรมดีหรือกรรมดีในปัจจุบัน คนที่ทำดีก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน หรืออาจจะตายไปเกิดในทุคติก็ได้ แต่การในเกิดในทุคตินั้นอาจจะเกิดขึ้นจากอดีตกรรมที่ไม่ดีมาทำหน้าที่เป็นชนกกรรมคือนำไปเกิดหรือ อาจจะเกิดจากจิตเขาขุ่นก่อนจะดับเกิดวิปฏิสารเกิดร้อนเดือดร้อนใจเกิดไม่สบายใจอะไรขึ้นมา แล้วท่านก็ไปบังเกิด ในอบายต่างๆที่ตัวเองทำความดี แต่ในขณะเดียวกันคนที่ทำความดีนั่นแหละก็ตายไปบังเกิดในสุคติ ก็ได้แต่ การมาเกิดในสุคตินั้นอาจจะเป็นเพราะผลของกุศลกรรมปัจจุบันหรือผลกุศลกรรมในอดีตหรือผลกุศลกรรมก่อนดับจิต แต่ที่ลงตัวก็คือว่า ไปเกิดด้วยผลของกุศลกรรม มันก็คงอยู่ในสูตรของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่ว่าในรายละเอียดนั้นจะต้องศึกษาต้องหาความรู้ความเข้าใจแล้วแน่นอนนะฮะในกระบวนกรรมในเราไม่มีทางที่จะรู้เลยนอกจากพุทธญาณ พระเจ้าทรงแสดงไว้อย่างไงเราก็ต้องนำสืบมาในลักษณะอย่างนั้นก็แสดงอย่างนั้น ทีนี้ภัยอีกชุดหนึ่งเป็นภัยที่น่ากลัว แล้วก็เป็นภัยใหญ่ที่เกิดขึ้นครอบงำสังคมอยู่ในปัจจุบัน ในหนังสือที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรานุรสทรงเรียบเรียง สั่งสอนพระนวกะที่เราเรียกว่าหนังสือนโกวาทเนี่ย ทรงเรียกว่าอันตรายของภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่ เพราะว่าเป็นหนังสือสอนพระใหม่ แต่ในพระบาลีจริงๆนะฮะเรียกว่าภัยสูตรคือสูตรที่ว่าโดยภัยสี่ประการ เป็นภัยใหญ่ที่ท่วมทับสังคมอยู่ในปัจจุบัน ภัยประการแรกท่านเรียกว่า สำนวนบาลีจริงๆก็เรียกอุเมกภัยคือภัยคือคลื่น เป็นลักษณะอารมณ์ที่รุนแรงกระทบกระทั่งนิดกระทบกระทั่งหน่อยก็เกิดโกรธเกิดไม่พอใจ ลองดูปัญหาเด็กเล็ก ปัญหาเด็กเด็กเล็กหรือเด็กใหญ่ก็ตามแล้วแม้แต่ว่าภิกษุสามเณรเนี่ยบางทีโอ้ก็มีปัญหาพูดจาอะไรตักเตือนอะไรก็ไม่ได้ โกรธเกรี้ยวรุนแรงดื้อด้าน บางทีก็หนีออกจากบ้าน บางทีก็ไปชดไปชันบางทีก็ทำอะไรน่ากลัว นั่นคือแสดงว่าภัยคือคลื่น เป็นคนขาดความอดกลั้นขาดความอดทนต่อแรงกระแทก มันเหมือนกับเรือที่เดินอยู่ในมหาสมุทร ตรงนี้อุปมาคล้ายๆกับเราแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทร อย่างที่พระโพธิสัตว์แหวกว่ายอยู่ในเรื่องต้นๆที่เล่ามาเนี่ย วันภัยคือคลื่นเนี่ยมันก็แรงหนักแรงเบา แต่ถ้าเราอ่อนแอภายในแล้วนี่แย่ด้วยกันทั้งนั้นเลย เพราะภายในจิตใจของเราถ้าหากว่ามีความโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายไม่พอใจง่าย อะไรกระทบนิดกระทบหน่อยแล้วก็เหมือนใจที่เป็นแผลนั้นจะอยู่ยากมาก แล้วจะดึงปัญหามาสู่ตัวเองได้ตลอด ลักษณะเหล่านี้จากการสังเกตเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ สถานะชาติสกุลของคนนะฮะ แต่คนโกรธง่ายบางทีเนี่ยอัตราไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ก็หลงตัวเอง คือคนธรรมดาธรรมดา คนสามัญธรรมดามีพื้นฐานสังคมธรรมดาธรรมดาเรื่องขนาดนี้ไม่น่าโกรธก็โกรธได้ บางทีเนี่ยตาใหญ่มีชาติสกุลสูงมีฐานะทางเศรษฐกิจดีทางสังคมดีทางการเมืองดี ส่วนมากพวกนี้จะโกรธในกรณีที่ตัวเองไม่ได้อย่างที่อยากจะได้ ต้องการได้รับการเคารพนับถือจะไปไหนมาไหนคนจะต้องเข้าแถวรับอะไรต่ออะไรเนี่ยพอไม่เข้าแถวโกรธเลย นั่นคือพวกคลื่น นั่นเป็นลักษณะอารมณ์ ที่ให้ความสำคัญแก่ตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยยอมรับนับถือความสำคัญแก่บุคคลอื่นพวกอัตตาใหญ่นะ สำนวนจิตวิทยาเขาเรียกอีโกอิซึมหรือพวกอัตตามันใหญ่ไปกัน แล้วก็ ประการที่สองนั้นคือภัยคือน้ำวน ภัยคือน้ำบนคืออะไรก็คือว่า ลักษณะทางกามคุณ หรือว่าจิตใจของสัตว์โลกนี่มันหมุนวนอยู่กับไอ้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ เวลานี้ก็มีการพยายามอธิบาย ในเรื่องบางเรื่องจนเราฟังแล้วเราก็กลัวนะฮะ คือรู้สึกมันค่อนข้างสยดสยอง เคยตั้งข้อสังเกตแล้วเคยปรารภกับพวกครูบาอาจารย์กับพระด้วยกัน ว่าการที่ไปบรรยายอบรมนักเรียนที่ต่างจังหวัด คือบางทีนี่เด็กม.3 ม.4 ม.5 ม.6 นะฮะ คือปัญหาบางอย่างเรานึกว่าเด็กขนาดนี้มันไม่น่าถามคำถามบางอย่าง ถามว่าทำแท้งนี่บาปไหม ถามว่าผู้หญิงกับผู้ชายนี่อยู่ด้วยกันก่อนที่จะแต่งงานนี่ดีไหม เดี๋ยวถามว่าในขณะที่หนูนั่งสมาธินี่ผู้ชายแอบมองหนูนี่หนูจะทำยังไงจิตใจจึงจะปกติ โอ้โหเราสะดุ้งเลย บอกว่าแม้พวกเธอชักจะแก่แดดมากไปหน่อยนะเลยอบรมจะเยอะวันนั้นนะ นั่นคือแสดงให้เห็นอะไร แสดงเห็นว่าภัยคืออารมณ์ คือกามคุณคืออะไรคือรูปสวยๆเสียงไพเราะกลิ่นหอมๆรสอร่อยสัมผัสที่น่าจับต้อง แต่จิตใจของบุคคลก็หลงไหลคลั่งไคล้ไปกับเรื่องเหล่านั้น ปัญหาสารพัดมันเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาจากพวกวัตถุกามกับกิเลสกาม สำนวนบาลีเนี่ยฮะเราจะใช้คำว่ากิเลสกามกับวัตถุกาม พระธรรมเทศนาเป็นอันมากแล้วมันเป็นสังคมนะคือโลกมันเป็นอย่างนั้นของมันเองไม่รู้จะว่ายังไง เราจะแก้ไขยังไงก็คงไม่ได้ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีอุบาสิกากลุ่มหนึ่งเป็นคนเข้าวัดฟังธรรมจำศีลด้วยซ้ำไป ไปฟังเทศในสำนักพระพุทธเจ้าแกพกเหล้าไปดื่ม พอพระเจ้าเริ่มเทศแทนที่จะตั้งใจฟังก็แอบเอาเหล้ามาดื่ม พอเมาได้ที่ก็ลุกขึ้นรำเลยส่งเสียงเอะอะโวยวายร่ายรำกันไปเป็นการใหญ่ พระเจ้าทรงกำหนดรู้ภายในพระทัยก็ทรงบันดาลในทรงนั้นมืดมิดแล้วก็มีลำแสงพุ่งเข้ามา รับสั่งเป็นพุทธภาษิตมาซึ้งมากเลยคืออ่านครั้งแรกนี่จำได้เลย อ่านมานานแล้วนะฮะตั้งแต่เริ่มเรียนบาลี รับสั่งว่าโกนุหาโสกิมานันโดนิจังปัจจลิเตสติอันธการเรนโอนัตถาปดีปังนคเวสถะ เธอทั้งหลายจะมัวเพลิดเพลินหรือเรื่องอะไรกันอยู่อีกเล่า มีมโลกสันนิวาสที่ลุกโพลงอยู่ตลอดระยะเวลา เธอที่ถูกความมืดหุ้มห่อเอาไว้เนี่ยทำไมไม่คิดแสวงหาที่พึ่งให้แก่ชีวิตล่ะ ลักษณะเหล่านี้เราจะรู้โลกมันเป็นอย่างนั้นเอง ลองดูบ้านเมืองเราเนี่ยดูง่ายๆนะสำนึกชาติเนี่ย มันอ่อนมากเลย เรามีปัญหาเศรษฐกิจเมื่อปี 40 ก็ประมาณแถวเดือนอะไรแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาแต่แถวนั้นนะฮะ แล้วเกิดตื่นเต้นตื่นกันอุตลุดจนถึงก็เปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะฮะที่จริงแล้วถ้าเราใจเป็นธรรมมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลนะฮะคือเขาแก้ปัญหามาก่อน และเป็นหน้าที่ของธนาคารชาติเขา ก็ทำตามหน้าที่ของเขา ที่กฎหมายให้อำนาจเขาไว้แต่ว่าเวลานี้ก็กลายมาเป็นปัญหาที่ถกเถียงอยู่ตลอดเวลาและรัฐบาลก็โยนให้รัฐบาลเก่าได้สบายๆซึ่งก็คนทั้งที่รู้แสนรู้นะฮะก็ไม่พยายามอธิบายกัน ประเด็นไม่ใช่อยู่ตรงนั้นประเด็นที่ว่าคนไทยเรานั้นที่เคยสะดวกสบายเคยท่องเที่ยวเคยทัศนาจรเคยไปต่างประเทศมันจะกักอยู่ได้หน่อยเดียว แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าปี 2542 เนี่ย เงินตราต่างประเทศไหลออกนอกประเทศเดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วนะฮะหมื่นล้าน เป็นเรื่องที่น่ากลัวนั้นแสดงให้เห็นว่ามันเป็นการเพลิดเพลิน ในคลื่นคือวังน้ำวน ไขว่คว้าปรารถนารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีอื่นไปจากเรื่องนี้ไปเล่นการพนันไปทัศนาจรไปเที่ยวเงินราชการต่างๆ ก็พยายามที่จะไปเที่ยวกัน โดยงบประมาณของแผ่นดินแผ่นดินไม่ค่อยมีงบอยู่แล้วก็ไปเที่ยวกัน นั่นคือวังน้ำวนมันเป็นคลื่นมันหมุนอย่างนั้นเนี่ยฮะพอตกไปแล้วมันถอนตัวได้ยาก เราจะเห็นว่าเอาเฉพาะเรื่องเพศอย่างเดียวเนี่ย มันวุ่นจะแย่อยู่แล้วโลกเนี่ย เรื่องผู้หญิงกับผู้ชายสองเพศแต่นี้ยุ่นน่ะเวนี้มีแถมมีเพศที่สามเข้ามาอีกเลยก็วุ่นกันใหญ่เลย นั่นคือแสดงว่าทั้งหมดที่มีอะไรคือรูปสวยๆเสียงไพเราะกลิ่นหอมๆรสอร่อยสัมผัสที่น่าจับต้อง มาเคยตั้งข้อสังเกตเรื่องภัตตาคารในคนฟังว่าเคยสังเกตไหมภัตตาคารเนี่ย ภัตตาคารคนขายอาหารก็พอแล้วอาหารในดีๆสะอาดเรียบร้อย ก็พอแล้วแต่มันไม่ได้เน้นเลย มันเน้นล่าจิตวิญญาณของมนุษย์โดยจุดอ่อนของมนุษย์เอง ล่อโดยรูปสวยๆล่อโดยเสียงไพเราะล่อโดยกลิ่นหอมๆล่อโดยรสที่อร่อยอร่อยแล้วก็มีสัมผัส มี partner มานั่งคุยอะไรแต่เอ๊ะมันมากินข้าวหรือมาทำอะไรกัน เป็นเรื่องที่น่าสลดนะมนุษย์เนี่ย เรื่องไม่เป็นเรื่องเลย กินที่บ้านเนี่ยก็สบายสบายกินแล้วก็พักผ่อนหลับนอนเอามาเที่ยวเสมาหาความสำราญกัน นั้นแสดงอะไรมันวังน้ำวนมันหมุนวนในตรงนั้นเองมนุษย์ชั่วนาตาปีมันก็หมุนอยู่ตรงนี้เอง ก่อนสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลก็มีฮาเร็ม ตะวันออกกลางทุกวันยังมีฮาเร็มอยู่ เราก็มีการพูดถึงสาวสรรกำนันในอะไรล่ะเทพธิดา เทพบุตรหนึ่งคนหนึ่งองค์มีเทพธิดา500เป็นบริวาร คนก็ปรารถนา ที่จะได้ที่จะมีที่จะเป็นกันในลักษณะอย่างนั้นนั่นคือวังน้ำวน เพราะบ้านเมืองเราที่สูญเสียเงินตราต่างประเทศไปมากมายก่ายกองเนี่ยมันอยู่ในวังน้ำวนของ ความใคร่ความปรารถนาความพอใจอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากแข่งขันอยากต่อสู้กัน รถเบนซ์คันหนึ่งตั้ง10 กว่าล้าน วันก่อนนี่มีคน มาติดต่อขออาตมาช่วยเจิมรถเบนซ์อะไรล่ะ S 500ให้นะ บอกว่าไม่เอาหรอก เอานิมนต์ไปให้ที่วัดสะเกตก็เจิมพอดีมาไปวัดสะเกต ก็ให้สมเด็จไปเจิมเราก็ดูเขานะฮะ ปรากฏว่าคนเจ้าของรถนั่งตรงกลางด้านหลังนั่งตรงกลาง แล้วตรงข้างก็มีบอดี้การ์ด2 คนคุมตรงข้าง รถเบนซ์นี่ที่จริงเขานั่งข้างนะฮะจึงนั่งสบายนั่งตรงกลางมันเจ็บก้น อย่างนี้ว่าลงทุนเป็น10 กว่าล้านนะฮะเพื่อนั่งให้เจ็บก้นเล่นนั่นเอง นี่คือแสดงอะไรแสดงว่า มันเป็นเรื่องของความเพลิดเพลินแสดงว่าฉันใหญ่ฉันเก่งฉันรวย แล้วก็นึกว่า ตรงนี้ถ้าหากว่าเราจิตเราเปลี่ยนเป็นกุศลซะหน่อยนะฮะ รถก็ให้มันแข็งแรงหน่อยแล้วกันนะคือว่าปลอดภัยนะก็แน่นอนจะเป็นต้องมีแต่ไม่จำเป็นจะต้องแพงมากมายก่ายกองขนาดนั้น ก็บอกบางคันตั้ง 40-50 ล้าน จะได้สตางค์นะ50 ล้านนี่ตั้งมูลนิธิช่วยคนยากจนได้เยอะเลยนะช่วยการศึกษาช่วยอะไรต่ออะไรได้เยอะเลย แต่นั้นคือวังน้ำวน ในวังน้ำวนเนี่ยคนจะสนใจเฉพาะตัวเอง ไม่สนใจคนอื่นสนใจเฉพาะตัวเองแค่ตอบสนองความต้องการของตัวเองจะแก้ปัญหาแก่ตัวเอง ภัยประการต่อไปนั้นเขาเรียกว่าสุงสูกาภัยคือภัยที่เหมือนกับจระเข้ เป็นลักษณะสภาพจิตที่กระสันอยากไม่รู้จักจบสิ้นและเน้นไปที่เรื่องอาหาร อาหารเวนี้แทนที่จะอาหารปากไม่ใช่อาหารปากเลยมันมีอาหารตาด้วยอาหารหูด้วยอาหารจมูกด้วย อาหารกายด้วย เพราะคำว่าอาหารนี่แปลว่าสิ่งที่นำผลมา ตกลงว่าพวกนี้มีลักษณะเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าตรงนี้เน้นที่อาหาร เราอยากกินอย่างนั้นอยากกินอย่างโน้นเราก็โฆษณาประชาสัมพันธ์เรื่องกินกันมากมายก่ายกองเหลือเกิน และที่ขำเคยสังเกตไหมว่าเราโฆษณาอาหารการกินเสร็จแล้วเราก็โฆษณายาย่อยอาหาร ทำลายกรดในกระเพาะอาหาร กินไปเพื่อยาย่อยและอาหารก็ของฝรั่งนะยาย่อยก็ของฝรั่ง เครื่องมือโฆษณาก็ของฝรั่งโอ้น่าเอ็นดูมากเลย เราเป็นอาณานิคมที่ถูกล่าด้านจิตวิญญาณ แล้วก็มาจากต่างประเทศ ไม่ใช่อยู่เฉพาะเมืองไทยอย่างเดียว อาหารของฝรั่งมันเหมาะสำหรับคนเมืองหนาวมันไม่ได้เหมาะสำหรับคนประเทศเราหรอก เพราะบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนพอกินอาหารเมืองหนาวเข้ามันไขมันก็สะสมในเส้นเลือดก็ยุ่งกันไปใหญ่ก็รักษาก็ยาฝรั่งต่อไปนะ ฝรั่งมันฉลาดมากเลยกระบวนการตรงนี้อยู่ที่ฝรั่งหมดเลย ภัยประการต่อไปนั้นท่านเรียกว่า ภัยคือปลาร้ายท่านแปลว่าปลาฉลาม คือมายังนึกว่าเรื่องจอเนี่ยมันทำให้ ปลาฉลามมีภาพลักษณ์ในทางน่ากลัว แต่ถ้าเราศึกษาจากเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือจากรายการ Discovery นะฮะไปศึกษาเรื่องธรรมชาติเนี่ย ปลาฉลามเป็นปลาที่น่ารักนะฮะ แล้วก็คุ้นเคยกับคนคนขี่คนว่ายไปก็ไม่เห็นจะทำอะไรใคร แต่ว่าสร้างภาพยนตร์โดยเฉพาะเรื่องจอเนี่ยทำให้ภาพของฉลามถูกไล่ล่ากันเยอะเหลือเกิน เราก็แปลว่าปลาร้ายก็แล้วกันปลาที่เป็นพิษแล้วกัน ก็หมายถึงอะไรก็หมายถึง เพศตรงกันข้ามที่มีอิทธิพลต่ออีกคนหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็หมายความสตรีที่มีอิทธิพลครอบงำใจของผู้ชาย ผู้ชายที่มีอิทธิพลครอบงำใจของบุรุษก็แล้วแต่ว่าภัยของใครนะฮะ เราจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะผู้หญิงเป็นอันตรายต่อผู้ชายผู้ชายก็เป็นอันตรายต่อผู้หญิง พระพุทธเจ้าทรงแสดงสภาพความจริงของโลกของชีวิตเอาไว้ว่าพระองค์เองไม่ได้มองเห็นไอ้ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอันใดที่ กระทบใจบุรุษ แรงแล้วก็ดำรงอยู่ได้นานเนี่ยเหมือนรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะของสตรี และสตรีเองก็มีลักษณะอย่างนั้น คือหมายความพระองค์ก็ไม่เห็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันใดที่เกิดขึ้นครอบงำใจของสตรีได้แต่ก็รูปเสียงกลิ่นรสของบุรุษ มันเรื่องชิงรักหักสวาทเรื่องต่อสู้เรื่องเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเรื่องปัญหาชู้สาวอะไรต่ออะไรสารพัดเนี่ยนะฮะ ปัญหาทุ่มเงินปัญหาแข่งแย่ง จนกลายเป็นศึกสงครามเราลองสังเกตนะพวกนี้อันตรายใหญ่ของโลกของสังคมเลย กระทบเศรษฐกิจกระทบสังคมกระทบการเมืองกระทบการทหารเป็นปัญหาเรื่องความมั่นคง เพราะท่ามกลางภัยอันตรายเหล่านี้ มนุษย์มีความจำเป็นที่จะต้องมองสิ่งเหล่านี้คือเราหนีสิ่งเหล่านี้ที่จริงเราหนีไม่ได้นะฮะ เพราะว่าภัยคือคลื่นเนี่ย มันอยู่ภายในใจเรามันไม่มาจากข้างนอก ถ้าเราจะเพิ่มไอ้คุณธรรมภายในใจขึ้นเช่นเมตตาให้อภัยอดทน เราก็จะลดกระแสคลื่นตรงนี้ลงไปได้ แล้วก็ภัยคือน้ำวนเนี่ย มันรู้จักแยกแยะรู้จักโดยเหตุโดยผลรู้จักความเหมาะความควร แล้วก็ไม่หลงไหลหลับไหลเลื่อนไหลไปตามกระแสอารมณ์ซึ่ง จะเน้นไปในการยั่วยวนล่อหลอกโดยผลประโยชน์ต่างๆลดแลกแจกแถมทั้งหลาย แม้แต่วัดวาอารามแบบนี้ก็ยังเข้ามาสู่กระแสของพวกวังน้ำวน คือคนเข้าวัดนั้นมองการได้ตอบแทนในแนวที่เป็นรูปวัตถุ จึงถือว่าเป็นความคิดที่น่ากลัว แล้วก็กลายเป็นหมูไปไก่มา เวลาจะบริจาคอะไรก็ต้องถามว่าให้อะไร น่ากลัวนะความคิดอย่างเงี้ย เพราะจริงๆเราต้องการปฏิบัติธรรมเราต้องการสละลดละกิเลสของเราตอนนั้นเอง แล้วก็ทนุบำรุงพระศาสนาไม่ใช่ทนุบำรุงพระเป็นการส่วนตัวอะไร แต่เพราะว่าใจมันตกอยู่ในกระแสของวังน้ำวนเพราะงั้นในแนวตรงนี้ถ้าลึกซึ้งแล้วเนี่ย มันก็ทรงสอนในระดับต่างๆขึ้นไปในแนวศีลเราลองสังเกตว่าแนวศีลนี่จะเน้นไปที่ภัยคือวังน้ำวนนี่มาก เพราะนั่นคือโลกของกามคุณ แล้วก็ภัยคือจระเข้ก็ให้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหารมันไม่จำเป็นหรูหราฟู่ฟ้าอะไรหรอก ก็กินเพื่อชีวิตอัตภาพชีวิตมันเป็นไปได้ก็เป็นการเพียงพอแล้ว แล้วภัยคือเพศตรงกันข้ามนั้นเป็นเรื่องจะต้องสำรวมระวังอย่างไม่มีอะไรนี่อย่าให้ผิดศีลข้อที่3เพราะมันนำไปสู่ปัญหาโรคเอดส์ปัญหายาเสพติดปัญหาอันตรายต่างๆอีกเยอะแยะเหลือเกิน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ใหญ่เอามากๆด้วยในขณะเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่คู่โลกเสียด้วย เพราะว่าภพภูมิของเรานั้นเป็นพวกกามาวจร คือจิตมันกำหนัดเพลิดเพลินยินดีอยู่ด้วยอำนาจของกามคุณแล้วก็สิ่งนี้ทั้งหมดที่จริงก็เป็นเรื่องของกามคุณ ที่มันสืบเนื่องมาจากอารมณ์รักอารมณ์ชังคือโลภโกรธหลงนั่นเอง ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี